สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกันนะคะ วันนี้รีบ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 เร่งกันหน่อยนะคะ วันนี้วันสำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระใหญ่ซึ่งเป็นวันสำคัญสำหรับชีวิตของญาติพี่น้องของเราวันสำคัญสำหรับชีวิตของเรา เมื่อคืนนักฟังธรรมเนี่ยวันพระโดยเฉพาะวันพระใหญ่เนี่ยญาติพี่น้องเราหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยที่อาจจะต้องโดนทำโทษหรือทำบาปไว้มากเนี่ยหรือว่าอาจจะต้องมารับโทษก่อนเนี่ย วันพระใหญ่เนี่ย จะได้รับการบรรเทาทุกข์หน่อยนะคะเพราะว่าในนรกเนี่ยก็จะไม่มีการทำโทษหรือว่าอาจจะมีการเบาบางลงนะคะณเวลานั้นสภาพอารมณ์สภาพจิตของวิญญาณต่างๆเนี่ยจะรู้สึกลดความเจ็บป่วยลงไปและจะทำให้ได้รับบุญกุศลมากขึ้นนะคะวันนี้วันพระใหญ่นะคะวันนี้วันพระใหญ่สิ่งที่นกบอกอยู่เสมอบ่อยๆว่าทำไมวันพระสำคัญทำไมวันพระสำคัญเพราะว่าบางทีบางคนบางท่านชีวิตรีบเร่งในการทำงานต่างๆเนี่ยไม่ได้มีเวลาสะสมทรัพย์ให้ตัวเองพวกเราทำงานเก็บเงินทำงานทำงานทำงานเพื่อจะได้มีปัจจัยในการใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่หรือว่าในการดูแลครอบครัวนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ลืมไปก็คือเราไม่ได้สะสมทรัพย์ภายในกันนะคะหากวันนี้ทุกคนทุกท่านได้เห็นคลิปนี้ของนกเดือนหนึ่งเนี่ยเราสละเวลาในการทำบุญทุกวันพระก็ดีนะคะเดือนหนึ่งมีวันพระแค่ 4-5 วันพระนะคะแรมขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำแรม14หรือ15ค่ำนะคะแต่หากบางคนบางท่านได้ทำบุญทุกวันอยู่แล้วนะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะตอนนี้เราสะสมทรัพย์ภายนอกก็คือทำงานเก็บเงินมีเงินมีนู่นมีนั่นมีนี่แต่ณตอนนี้เราสะสมทรัพย์ภายในกันนะคะเราสะสมทรัพย์ภายในกันเพื่อเป็นธนาคารบุญสำหรับเราเมื่อชีวิตเราตายไปเนี่ยเราได้มีทรัพย์ในการนำทางนะคะและณตอนนี้การแพร่ระบาดของโควิด -19 น่ากลัวมากนะคะน่ากลัวมากนะคะนกขอแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นนะคะ2ชั้นนะคะตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะชั้นแรกก็คือหน้ากากอนามัยนะคะเมื่อเราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเราทำให้กระชับกับใบหน้าแล้วก็อีกชั้นก็คือหน้ากากผ้าด้านนอกเนี่ยทำไมต้องเป็นหน้ากากผ้าเพราะว่าหน้ากากผ้าเนี่ยจะเป็นการกระชับแล้วก็ปิดรูตรงหน้ากากปิดรูที่จะอากาศเข้าไปได้ตรงนี้นะคะเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมจะเข้าไปได้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะคะแต่หากการอึดอัดของเราเนี่ยสร้างความปลอดภัยให้กับเรา ให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นเราได้นอนบ้านนะคะเราไม่ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลสนามนะคะณวันนี้การแพร่ระบาด เพิ่มมากขึ้นน่ากลัวมากขึ้นขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษานะคะสิ่งดีๆที่ผ่านมาเนี่ยบุญใดที่นกทำเนี่ยขอถึงทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะหากชอบสิ่งดีๆที่นกพูดฝากกดติดตามเฟซวรรณรัตน์เซโก้นะคะหรือ ID Line 095 925 7959 095 925 7959 นกขออาราธนาพระบารมีสร้อยประคำรักแท้หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่ดูพรหมปัญโยหลวงตาม้าเป็นที่สุดแห่งชีวิตแผ่บุญครอบวิมานปรับภพภูมิให้กับทุกคนทุกท่านทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุนะคะแล้วค่อยพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะอย่าลืมนะคะรีบไปทำบุญกันค่ะ